สรุปคณิตประถมที่ใช้เรียนต่อม.ต้นชุดที่ 5 เรื่องของการคำนวณจำนวนคละ EP 3 ครับ ใน EP 3 เนี่ยเราก็ยังอยู่กันที่การลบจำนวนคละนะครับ ซึ่งถ้าบวกเป็นจะลบเป็น แต่การลบจำนวนคละเนี่ยจะมีเรื่องจุกจิกบางอย่างมากกว่านิดนึง ก็เดี๋ยวมาสรุปกันในคลิปตอนนี้ครับสำหรับการลบจำนวนคละครับ วิธีแรกก็คือแปลงเป็นเศษเกินก่อนแล้วค่อยลบแต่ว่าวิธีนี้พี่ถาบอกก่อนว่าพี่ถาไม่สอนแล้วนะครับ เพราะว่ามันก็จะเหมือนการบวกเลย ข้อเสียของมันก็คือคิดเลขเยอะแต่ข้อดีของมันคือถ้าเราคิดเลขเศษส่วนเก่งแล้วเนี่ย แล้วพอโตขึ้นการทำจำนวนคละมันน้อยมากๆเนี่ยม.5 ม.6 เกิดจำเป็นจะต้องลบจำนวนคละจริงๆ แล้วจำรายละเอียดเป๊ะๆไม่ได้ ก็แปลงร่างเป็นเศษเกินแล้วค่อยคิดตามปกติก็ได้นะครับ แต่ว่าวิธีที่เราจะมาคุยกันแน่นอนเราจะมาคุยการลบจำนวนคละได้เลยนะครับผมซึ่งอันนี้นะพี่ถาก็จะมาคุยกันในเวอร์ชันที่เป็นรูปภาพก่อนในตัวอย่างแรกนะครับ2เศษ4ส่วน5ลบ1เศษ3ส่วน5เนี่ยก็ถ้าเกิดเราเข้าใจในเชิงรูปภาพ2เศษ4ส่วน5หมายความว่ามี2ชิ้นเต็ม2ชิ้นใหญ่แล้วก็4ชิ้นย่อยจากการแบ่ง5ส่วน แล้วเราจะลบออกด้วย1เศษ3ส่วน5ครับก็คือ1ชิ้นเต็มกับอีก3ชิ้นย่อยจากการแบ่ง5ส่วนการลบเนี่ยมันคือการหักออกหน้าสุดก็จะเป็นตัวตั้งที่เรามีความหมายเนี่ยหักออกด้วย1ชิ้นเต็มกับอีก3ชิ้นเล็กงั้นหักออก1ชิ้นเต็มเนี่ยอันนี้จะเห็นชัดเลยว่ามันก็คือเอา2กับ1มาลบกันสุดท้ายเหลือแค่1เดียวถูกไหมครับในขณะที่ชิ้นเล็กเนี่ย4ส่วน5กับ3ส่วน5จับลบกันเนี่ยเรามีอยู่4ชิ้นเล็กเราต้องการหักออก3ชิ้นเล็กชิ้นที่1ชิ้นที่2ชิ้นที่3หักออกเนี่ยเราก็จะเหลือชิ้นเดียวจากการแบ่ง5ส่วนเรียกว่า1ส่วน5แบบนี้นั่นเองหรือสุดท้ายแล้วครับไอการลบจำนวนคละเนี่ยถ้าสังเกตดีๆมันก็คือจำนวนเต็มกับจำนวนเต็มเอามาลบกันและเศษส่วนกับเศษส่วนเอามาลบกันนั่นเองครับจำนวนเต็มลบจำนวนเต็มเศษส่วนลบเศษส่วนก็จะเหมือนการบวกนั่นแหละถูกไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราจะทำเร็วๆเราก็จะทำกันแบบนี้แต่พี่ถาคิดว่าในแง่ของการเขียนแสดงวิธรรมเนี่ยไอการลบจำนวนคละอาจจะมีปัญหาสำหรับบางคนตัวอย่างที่2อันนี้ครับ3เศษ4ส่วน5ลบ1เศษ1ส่วน5ครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะเน้นเป็นที่เรื่องของการเขียนแสดงวิธรรมให้มันถูกต้องนะแล้วในการเขียนให้ถูกต้องเนี่ยมันจะมีจุดจุกจิกเล็กๆน้อยๆที่อันตรายอยู่นิดนึงนะครับผมไอ้ตัวเนี้ย3เศษ4ส่วน5พี่ถาย้ำแบบนี้ว่าถ้าเกิดเราจะต้องคำนวณจำนวนคละเนี่ยหน้าตาของมันไม่ได้เหมาะกับการคำนวณครับเราจะแปลงสภาพเป็น3บวก4ส่วน5แบบนี้1เศษ1ส่วน5ก็เช่นเดียวกันเราจะแปลงสภาพเป็น1บวก1ส่วน5แบบนี้ครับแล้วก็มีการใส่วงเล็บเอาไว้นะว่าตัวนี้มาจากจำนวนคละก้อนเดียวกันมาจากจำนวนคละก้อนเดียวกัน2คนนี้ทำการลบกันนะครับทีเนี้ยในคลิปสรุปชุดนี้พี่ถาก็ตั้งใจจะให้มันมีความเป็นประถมซ่อนอยู่ก็จะไม่ว่ากันด้วยเรื่องของการเปิดวงเล็บกระจายทำลายวงเล็บนะแต่ว่าจะมาที่คอนเซปต์นี้เลยก็คือเราเห็นภาพแล้วว่าจำนวนคละมันคือจับจำนวนเต็มลบจำนวนเต็มจับเศษส่วนลบเศษส่วนใช่ไหมครับจำนวนเต็มลบจำนวนเต็มก็คือจับ3ลบ1ถูกป่ะแล้วก็นี่คือกลุ่มจำนวนเต็ม เศษส่วนลบเศษส่วนก็คือ4ส่วน5ลบ1ส่วน5แล้วนี่ก็คือกลุ่มเศษส่วน ทีเนี้ยสิ่งที่จะต้องระวังที่สุดครับ ต้องไม่ลืมว่าสุดท้ายจำนวนเต็มลบจำนวนเต็มเศษส่วนซ้อนลบเศษส่วนตัวเนี้ยสุดท้ายทั้งหมดเนี้ยเราอยากรู้ว่ามันมีทั้งหมดกี่ชิ้นก็ยังเป็นการบวกกันอยู่ดี เนี่ยเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในแง่การเขียนวิธีทำเต็มๆของเรื่องจำนวนคละที่มันผิดง่ายเหลือเกินนะพี่ถาพูดแบบนี้เลยนะครับที่เหลือก็แค่คิดเลขตามปกติ3ลบ1เนี่ยก็จะได้เลข2นะ4ส่วน5ลบ1ส่วน5ส่วนเท่ากันเรียบร้อยก็ง่ายเลย4ลบ1ก็จะเหลือ3ครับและ2บวก3ส่วน5เขียนเป็นจำนวนคละก็คือ2เศษ3ส่วน5แบบนี้นั่นเองครับจบครับ ตรงจุดนี้แหละไอ้คือเรื่องการใส่วงเล็บไอ้เรื่องการเขียนบวกการลบนู่นลบนี่เนี่ยเป็นจุดเล็กๆน้อยๆที่มีโอกาสพลาดได้ง่ายเข้าใจได้เลยจริงๆนะพี่ถาคิดว่าจริงๆแล้วคนที่แม่นยำวงเล็บมากๆมักจะกลายเป็นพวกเด็กม.2 ม.3 เพราะว่าถึงจุดนั้นน่ะเราผ่านการคิดวงเล็บแล้วเรามีเครื่องมือในการจัดการวงเล็บที่แบบแม่นยำมากกว่าการมานั่งท่องว่าตรงนั้นต้องใส่นี้วงเล็บนี้ตรงนี้ต้องเป็นบวกนะมากกว่านี้อีกนะครับอ่ะอย่างน้อยถ้าเกิดพอจะเข้าใจวิธีการเขียนคร่าวๆแบบนี้พี่ถาก็โอเคระดับหนึ่งแล้วสำหรับคลิปสรุปนะหรืออีกสักหนึ่งตัวอย่างก็คือตัวอย่างที่3อันนี้ครับ8เศษ3ส่วน7ลบ3เศษ5ส่วน7ถ้าเกิดจากเขียนแซงวิธรรมพี่ถาก็ย้ำเลยนะว่าหน้าตาแบบนี้ไม่ได้เหมาะเลยนะครับแก่การมานั่งคำนวณเราก็จะแปลงสภาพมันเป็น8บวก3ส่วน7ใส่วงเล็บให้เรียบร้อยแปลงสภาพตัวนี้ครับกลายเป็น3บวก5ส่วน7ใส่วงเล็บให้เรียบร้อยและ2คนนี้เขาลบกันอยู่เนาะและเวลาลบจำนวนคละก็คือจับจำนวนเต็มลบจำนวนเต็มครับจับ8ลบ3ก่อนจับเศษส่วนลบเศษส่วนครับก็คือ3ส่วน7ลบ5ส่วน7ตามมาและย้ำนะครับก้อนจำนวนเต็มกับก้อนเศษส่วนเมื่อมันเคลียร์หนี้กันหมดแล้วเนี่ย2คนนี้เขาต้องเอามาบวกกันรวมกันตามปกตินะแล้วก็ตรงนี้นะ8ลบ3ก็จะได้เลข5และเหลือปัญหาตัวนี้ครับ3ส่วน7ลบ5ส่วน7เนี่ยมีปัญหาหลายคนน่ะยังทำไม่เป็นถ้าเกิดเป็นน้องๆประถมเนี่ยน่าจะทำไม่เป็นถ้าเป็นน้องๆม.1 ที่คิดเลขติดลบแล้วเนี่ยก็จะทำเป็นถูกไหมเพราะว่าตอนประถมเราไม่เคยเจอเหตุการณ์ที่เลขน้อยลบเลขมากบางคนอาจจะพอรู้ด้วยซ้ำว่าเลขน้อยลบเลขมากจะเกิดเหตุการณ์ติดลบแต่ก็ยังไม่รู้จักเลขติดลบจัดการมันอย่างมีประสิทธิภาพไม่ได้ในประถมย้ำอีกทีว่าคลิปสรุปชุดนี้จะพยายามทำด้วยวิธีประถมเป็นหลักนะในประถมเราจึงจะมีวิธีการอย่างหนึ่งครับในกรณีที่เลขน้อยลบเลขมากแล้วลบไม่ได้เนี่ยเราจะขอยืมจากคนที่เป็นจำนวนเต็มมา1ตัวโอเคป่ะเลข5ตัวนี้พี่ถาจะเปลี่ยนเป็น4บวก1แต่1ตัวนี้ครับจะเอาไปจัดการเคลียร์หนี้เคลียร์สินกับพวกเศษส่วนตัวนี้ซะก็คือ1ตัวนี้นะบวกลบเศษส่วนทำสวยเท่ากันก็จะทำเป็น7ส่วน7ครับแล้วคราวนี้7ชิ้นเล็กบวก3ชิ้นเล็กกลายเป็น10ชิ้นเล็ก10ชิ้นเล็กลบ5ชิ้นเล็กเหลือ5ชิ้นเล็กส่วน7ครับเราก็จะมาจัดการมันได้มันก็คือ4บวก5ส่วน7หรือคำตอบก็คือ4เศษ5ส่วน7นั่นเองครับผมแบบนี้จบตอบครับ ในการลบจำนวนคละมันจะยุ่งยากกว่าการบวกจำนวนคละสำหรับถ้าเกิดเรามีเครื่องมือเท่ากับแค่คณิตประถมเท่านั้นเนี่ยเรายังคิดเลขติดลบไม่เป็นครับเราก็จะใช้วิธีนี้ในการจัดการกันแต่ถ้าเกิดใครที่เป็นเด็กม.1 นะครับผมแล้วมาดูคลิปสรุปชุดนี้เพื่อทบทวนพื้นฐานเศษส่วนหลายๆอันเนี่ยพอคุณมีพื้นฐานเลขติดลบแล้วเราจะจัดการตัวนี้กันได้ดีกว่านี้นะเว้ยเราจะไม่ทำแบบนี้แล้วนะครับเสียเวลาโคตรไม่โปรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับสำหรับอันนั้นก็เดี๋ยวถึงตอนม.1 เทอม1เดี๋ยวก็ทำเป็นแล้วล่ะนะครับและอีกสักหนึ่งตัวอย่างครับตัวอย่างที่4ตัวอย่างสุดท้ายครับ6เศษ2ส่วน7ลบ2เศษ8ส่วน9ครับตัวนี้พี่ถาทำเร็วๆเหมือนเดิมแล้วกันว่า6เศษ2ส่วน7แปลงร่างให้อยู่ในหน้าตาคำนวณนะครับก็คือ6บวก2ส่วน7 2เศษ8ส่วน9ก็แปลงร่างเป็น2บวก8ส่วน9ใส่วงเล็บให้เรียบร้อยแล้ว2คนนี้ลบกันเนาะแล้วเวลาการลบจำนวนคละนะครับก็ย้ำตรงนี้นะครับจำนวนเต็มลบจำนวนเต็มก็คือน้อง6ลบน้อง2นะครับเศษส่วนลบเศษส่วนก็คือ2ส่วน7ลบ8ส่วน9นะครับแล้วก็ปลายทางเนี่ยส่วนที่เป็นจำนวนเต็มกับส่วนที่เป็นเศษส่วนก็จะบวกกันตามปกติของจำนวนคละนะ ด้านหน้าง่ายครับเพราะว่า6ลบ2เนี่ยมันได้เลข4ด้านหลังเริ่มวุ่นวายหน่อยเพราะว่าตรงนี้บวกลบเศษส่วนต้องทำส่วนให้เท่ากันงั้น7กับ9ตัวนี้ครับง่ายเลยเพราะว่าไม่มีตัวร่วมคอนอ9 7 63โอเคนะครับแล้วก็ตัวหน้าตรงนี้ครับเอา9เข้าไปคูณทั้งเศษและส่วน9 2ได้18ตัวหลังเอา7เข้าไปคูณทั้งเศษและส่วน7 8ได้56ครับ เกิดปัญหาขึ้นครับเพราะว่าเลขน้อยลบเลขมากเนี่ยสำหรับน้องๆประถมน่าจะไม่มีความรู้นะครับผมไม่จัดการไม่เป็นอ่ะพอรู้แค่ว่าเลขติดลบแต่ไม่รู้ว่าต้องจัดการยังไงตอบยังไงงั้นเราแก้ปัญหาแบบนี้ดีกว่าก็คือเราขอยืมส่วนที่เป็นจำนวนเต็มมาสัก1โอเคปะแล้ว1ตัวนี้ก็ทำให้มันกลายเป็นส่วน63 1ตัวนี้นะครับก็จะกลายเป็น63ส่วน63ซะแล้วเราก็จะสามารถจัดการได้ตามปกติและเพราะว่าบวกลบเศษส่วนทำส่วนเท่ากันก็เหลือกลายเป็น63บวก18แล้วไปลบด้วย56ซะแบบนี้ครับ63บวก18เนี่ยได้81 81ไปลบ56มันลบได้แน่นอนตรงนั้นพี่ถาฝากไปคิดเลขนะพี่ถาเชื่อว่าลบได้นะครับผมเอา81ลบ56เนี่ยก็จะออกมาเป็นเลข25ส่วน63ครับหรือถ้าตอบเป็นจำนวนคละให้สวยงามคำตอบก็คือ3เศษ25ส่วน63แบบนี้จบตอบครับ ก็ย้ำว่าพอเรายังเป็นถ้าสมมุติเรามองด้วยกรอบของเด็กประถมเนี่ยเราจัดการเลขติดลบไม่เก่งมันก็จะใช้วิธีนี้แต่พอเราโตเป็นเด็กม.ต้นโดยเฉพาะม.1 เทอม1ที่เรียนเลขติดลบไปแล้วเนี่ยเราก็จะจัดการตรงนี้ได้แต่ว่าในแง่ของการจะเอาไปต่อเป็นจำนวนคละก็น่าจะต้องทำอะไรที่มันคล้ายๆกันนี้อยู่ดีด้วยนะครับ ก็ตรงนั้นพี่ถาไม่ห่วงแล้วล่ะถ้าเกิดแม่นเศษส่วนก็ดีแม่นเลขติดลบก็ดีก็จะสามารถจัดการได้ก็เหมือนที่พี่ถาพูดไปในชุดที่3เนาะว่าพี่ถาคงไม่มีคลิปสรุปเรื่องของเศษส่วนทศนิยมม.1 เทอม1แต่ว่าเมื่อกูมีทั้งคลิปสรุปเศษส่วนทศนิยมประถมก็ดีพี่มีสรุปเรื่องจำนวนเต็มหรือเลขติดลบม.1 ก็ดีไอ้ส่วนเนี้ยเพื่อนก็ต่อยอดเองหรือถ้าเพื่อนต่อยอดไม่ได้ยังไงก็ฝากคอร์สออนไลน์พี่ถาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ งั้นบวกลบจำนวนคละเนี่ยก็จะเหมือนที่เราคุยกันใน2ตอนนี้ขออภัยที่ไม่มีสรุปวิธีการนะครับเพราะที่มันไม่เหลือแล้วนะก็ขอโทษด้วยแล้วกันที่ไม่มีเหมือนตอนเศษส่วนนะก็หลักๆบวกลบจำนวนคละเนี่ยเราสามารถจัดการมีหลากหลายวิธีแปลเป็นเศษเกินก่อนก็ได้หรือทำมันทั้งๆที่เป็นจำนวนคละก็ได้จำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มเศษส่วนบวกเศษส่วนจำนวนเต็มลบจำนวนเต็มเศษส่วนลบเศษส่วนแต่มันก็จะมีรายละเอียดจุกจิกเล็กๆน้อยๆอยู่เหมือนกันนะครับผมอ่ะพี่ถามว่าประมาณนี้ก็น่าจะพอเห็นภาพสรุปประเด็นสำคัญพื้นฐานที่ต้องจัดการในเรื่องจำนวนคละทั้งหมดได้อยู่แล้วล่ะเดี๋ยวตอนหน้าครับเราไปคุยเรื่องการคูณจำนวนคละซึ่งการคูณจำนวนคละด้านหนึ่งก็ง่ายนะก็เดี๋ยวไปว่ากันตอนหน้านะครับสำหรับตอนนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเรียนครับเจอกันตอนหน้าอย่าลืมนะครับคิดถึงคณิตคิดถึงพี่ถาครับสำหรับตอนนี้สวัสดีน้องๆทุกคนครับบ๊ายบายครับ